จากสภาวะการด้านงบประมาณที่กองทัพเรือได้รับจัดสรรส่งผลให้กองทัพเรือไม่อาจจัดหายุทโธปกรณ์ที่มีมูลค่าสูงจากต่างประเทศมาสร้างหลักประกันด้านความมั่นคงได้ครบถ้วนตามความต้องการในการเสริมสร้างกำลังรบตามการประเมินยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือ ดังนั้นการวิจัยและพัฒนาจึงเป็นหนทางหนึ่งในการพัฒนากองทัพเรือโดยการพึ่งพาตนเอง โดยเฉพาะการวิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์ที่มีความจำเป็นและมีความเหมาะสมกับสภาพการใช้งานในการปฏิบัติงานของหน่วย การนี้กองทัพเรือจึงมอบหมายให้สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือดำเนินการเกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาการทางทหารด้านยุทโธปกรณ์ตลอดจนรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์และประเมินค่าผลการวิจัยและพัฒนาการทางทหารเพื่อนำไปใช้หรือนำไปสู่การผลิตได้อย่างเป็นรูปธรรม โครงการวิจัยระบบอากาศยานไร้คนขับเพื่อการลาดตระเวนทางทะเลหรือที่มีชื่อย่อภาษาอังกฤษว่า MARCUS เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือวช.เนื่องจากสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือได้มีการวิจัยและพัฒนาด้านอากาศยานไร้คนขับมาแล้วหลายแบบหลายรุ่นและมีความต้องการขยายผลการวิจัยและพัฒนาเพื่อให้ได้มาซึ่งอากาศยานไร้นักบินในการสนับสนุนการปฏิบัติการทางเรือให้กับหน่วยกำลังทางเรือที่ปฏิบัติการในทะเลและพร้อมนำไปสู่การผลิตได้อย่างเป็นรูปธรรมโดยกำหนดการดำเนินโครงการระยะเวลา 2 ปีซึ่งในปีพุทธศักราช 2561 ทางสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือได้เริ่มทำการวิจัยและในปีพุทธศักราช 2563 โครงการดังกล่าวได้ดำเนินการเสร็จสิ้นโดยสามารถสร้างอากาศยานไร้คนขับแบบปีกนิ่งหรือปีกตรึงที่สามารถขึ้นลงทางดิ่งหรือไม่ใช้รันเวย์ที่มีความกว้างปีก3 เมตร 40 เซนติเมตรน้ำหนักขึ้นบิน 24 กิโลกรัมโครงสร้างและชิ้นงานทั้งหมดผลิตจากวัสดุแบบ prepreg คาร์บอนไฟเบอร์หรือ dry carbon เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่มีความแข็งแรงทนทานและน้ำหนักเบาที่สุด สำหรับระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้าในการเดินทางที่ความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้นาน 1 ชั่วโมงและกำลังพัฒนาระยะเวลาปฏิบัติการในอากาศให้ใกล้เคียง 3 ชั่วโมงนอกจากนี้มีระบบควบคุมและสั่งการยุทธวิธีทางอากาศหรือ Tactical Based Aerial Command Control System TBACC เพื่อทำหน้าที่ควบคุมการบินของ MARCUS และสามารถตัดสินใจแทนผู้ควบคุมการบินขณะเปลี่ยนผ่านจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งได้ด้วยตัวเอง อากาศยานไร้คนขับ MARCUS เป็นการออกแบบตามคุณลักษณะและสมรรถนะที่กองทัพเรือต้องการ ไม่ใช่การนำแบบสำเร็จจากต่างประเทศมาดัดแปลง เป็นการพัฒนาและออกแบบโดยกำลังพลของสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือและทีมงานคนไทย ซึ่งการผลิตทุกขั้นตอนสามารถผลิตได้เองภายในประเทศ รวมทั้งได้ผ่านการทดสอบทดลองการใช้งานจากหน่วยต่างๆ ว่ามีขีดความสามารถในการสนับสนุนการปฏิบัติการลาดตระเวนทางทะเล ในการพิสูจน์ทราบและถ่ายภาพเป้าหมายที่กำหนดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีความคงทนต่อสภาพอากาศขณะทำการบินในทะเล และหากเปรียบเทียบอากาศยานไร้คนขับ MARCUS กับอากาศยานไร้คนขับแบบอื่นที่จัดหาจากต่างประเทศที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันแล้ว อากาศยานไร้คนขับ MARCUS มีราคาต่อหนึ่งระบบถูกกว่าถึง 5 เท่า และมีค่าใช้จ่ายต่อเที่ยวบิน ค่าซ่อมบำรุงที่ต่ำกว่ามาก อากาศยานไร้คนขับ MARCUS นับว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของงานวิจัยของหน่วยงานของกองทัพเรือที่จะสามารถเข้าสู่สายการผลิตได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยการยึดหลักพึ่งพาตนเอง และลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ เพื่อให้ได้มาซึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของผู้ใช้งาน รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการวิจัย พัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศตามนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงกลาโหมได้อย่างยั่งยืนต่อไป